ไปเลยที่จริงก็ต่อขังเลย
โตโยต้าแอเวอร์ติสครับ จัดทรงเลื่อนถาด เนี่ยครับเลื่อนถาดลงมาครับของเดิมอยู่ประมาณนี้ครับ ของเดิมอยู่ประมาณนี้ ลงมาได้ประมาณนิ้วกว่าๆครับ คู่หน้าเสร็จแล้วครับผม กำลังประกอบครับเดี๋ยวมาดูทรงกันอีกทีหนึ่ง ไม่มีการตัดสปริงครับ ส่วนด้านหลังหน้าครับเนี่ยครับตัดต่อเกลียว อันนี้ครับของเดิมอยู่ประมาณนี้ครับ เดิมอยู่ประมาณนี้ เราเลื่อนลงมาครับประมาณ2 นิ้วครับ ลูกค้าต้องการกลมๆ ไป2 นิ้วครับครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูทรงกันอีกทีครับผม ครับ เนี่ยครับเลื่อนถาดเนี่ยครับถาดลงมา ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูทรงกันอีกทีครับ เดี๋ยวครับด้านหลังเลื่อนถาดลงมาครับ เดี๋ยวดูทรงครับ เสร็จแล้วครับ เลื่อนถาดรวมมันน้ำมันกึ่งแก๊ส ไม่ต้องตัดสปริงครับ ขอบ15ครับผม2 นิ้วสอดครับวัยรุ่น2 นิ้วสอด3 สอดครับ ครับ2ครับครับ ได้ครับ เลื่อนถาดรวมมันน้ำมันกึ่งแก๊ส คู่ละ 2,000 บาท ทรงก็จะประมาณนี้ครับ สวยครับสนใจติดต่อมาได้ครับผมอู่สวัสดิ์โชคอัพจังหวัดสระแก้วครับผมขอบคุณครับ